สวัสดีจ้า วันนี้มาถ่ายคลิป หว่านแหเนาะจ้ะ หว่านได้แล้วตัวหนึ่ง เป็นปลาตะเพียน ตัวใหญ่เติบเนาะจ้ะ ลองหว่านมาอีกสิได้บ่
ง่ายขึ้นมากสิพอดีนะคือ
ว่าไม่ได้ก็ลากเอา
ปัน เลี้ยวกับฝนพื้นมาใส่ ปันว่าสันบ่เห็นหอดรถ ไงหลาย โอ้ย สั่นครับ เรื่องสภาพเก่าเลยฟังมัน
หินมันเยอะ
มันเป็นสวนยางหมด
อันนี้ปลาปลาเลี้ยงเนาะ
สายไปน้ำไปน้ำกับหัวหินมาก
มีปลาตะเพียนกับปลานิลบ่บ่เนี่ย
จำแนนอยู่บ้าน
แต่ว่าปัจจิบ่ค่อยหลายนี่ปลานี่
เศรษฐีน้อยหินหลายจริง
สานี่
ทางถ้าคุณนั่นหลายครับไถเป็นกระเทียมีแต่หิน
เบิ่งเนาะได้บ่เนาะ
เจอไปเลยอยู่บ้าน กูเบกูไปขายมัน โอ้ยโอ้ยเฮ็ดนักเกิดนักแต่ขายแต่หินกับพ่อ ขายเป็นรถทักขายไปเลยดิ
แต่ที่ ที่เสียงก็มีเป็นหมอกมีแต่อยู่เทิงละแล้ว อันนี้เป็นหมดแทนของนี้ พูดนะพูด
ไอ้ลูกแหไฟหยังไว้
อันนี้สู้บ่เนาะตัวนี้
ว่าเด็กดีจักบาทเสียเรื่องกัน ที่หนังหมอนหลัง
น้ำบ่เลิกตัวนี่แหม
น้ำใกล้สิเบิดล่ะ อันนี้ฝนตกมาใส่อีกซื่อๆเด้นี่
นี่ เข้าบ้านมันแท้
เอ้าได้อยู่ตัวหนึ่ง <laughs> ได้เท่าละตัว อ่ะพ่อละบ่นี่สองตัวก็พ่อแล้วเนาะ
พ่อก็เอาตึงนี่ละ นี่หันก็ฟักตัวนึงแล้ว